คนเก่าอยู่คเออไดเออได้แล้วอ่าโอเคโอเคได้แล้วเออได้้อนะานึงก็เลวงรอเก่เ่าเหรออ่าเรานึ่งลวงรองกังเก่านปิดสเต็มเปิดสเต็มเชอเกลอซะนะเฉยวได้ชิตัว่าอ่าไอไอไอเนี่ยไออ้าเขาอเลย่ แซคเกีวเพิ่ะเลไปเกมทุกดแล้วเกมทิกเี้ยอะนะโดนวน่ะกเกมเกมีเละใช้เกสปานอนจิว้าวโอ้ีวะไอซ่มาเลวไอซิ่้ดาวไปไล่ทีเดียวนะเราไม่นเปร์านอนะเรล่นยงทีนี้เล่เกไปก็ไแต่ท้าไอไว้ก็เก็บไปเรา้่มีเก็บเอเอทดไนะเฮ้ยเจานะพีแอนก็โดนเกมเงินออกไปสากีวโดนเกมเงนออกไปที่อย่างเก้านะจะีเราทิ้มือกอีกจงๆเลยกม อดีเจเปนเงินเงินออกมาแล้วจะรเองไม่หยุดที่เดียวเกียรล่าะทเกียร์ลองแด้เลยโอ้โหเคียจีดาวไฟอีกแล้วเอ็ีพีก็วน์อล้ดีเลยเี <half S 2> ่มเมือซ

เกม1เป็น่เกมอีกชิบอเดี๋ยวย้นตัวเกมอีกูชิตกูชิตกูชิงรอกูก่นเออน้องสวเส็ยกูชิบออ่ะก็สวนนด้กชเลยอ่ะมาไววนะเกมสเกมสเรานึฮะเกมสเรานึงนะฮะกำลังจะเข้าเป็นเกมสี่นี่ฮะเรานึเก่งมากอ้เก่งมากเลยฮะเรานึฮะตึงมากเลยฮะ ไปเลยสิเดียวนะล้องเรื่องเนะน,นี่ยนคะแน่ไหนใช่ทีอีดีจาทีออลีจานะคะแนนอันดับมาไอ้ชุบแล้วจะเป็นแรงเลยอ่อรอรอเจนฮะ งที่ได้จะไรกันได้ก <Gym. S 2> uh, ูรวมแต่หลังการตัวนี่จะย้อนเข้าไปเยไอ้เกมที่เกมที่เปล่าเลยนะอย่างนัาน่ะอย่างอีใส่เปล่าเกมนะฮะโอ้โหอะไรฮะจะเป็นแบบนี้ฮะไอ้เกมสองไผ่ได้เราเนิ่งเก่งมากอ่ะได้ที่หนึ่งรางวัลเท่าไหร่ออต้องสต๊อตต้องสันชีเลยอ่ะที่นาย ที่อีตัวแสนที่ออแปดแสนที่เปออสแสที่แปดยีแสนท็อปคิวเราท็อปคิวเาบ้รางวัลที่อยากเงาเอีชมไปกับอีตัวนะฮะลองไปจไปเจ้าอีตัวนะมา,ายฮนะมาวายไปวายได้เหรอชัวัๆนะเราจะชัวรได้ชมไปกับอีตัวนะฮะย่อๆๆะ มานาลิกาดีมานาลิกาดีโอเคนะยะเราปูเลยนะฮะเราปูเลยจะไปเลยสิดนะยเพื่อกับทึกศักษาเสียเวลานะฮะชิบสักษาเสียเวลาดองตื่นเลยนะฮะเวลานะฮับสาเวลานะสวัสดีครับทุกสุดรอลูกแคนเราหนึ่งนะ

cho nó xe uh, nữa, tài ta là yoyo đi chợ tiếc này, rong yến có đi internet thì rong cây thán tài ta làm, nâng xài nâng y sải, y sải y lên đi xài thế đó. Bồ lên đi sáng sớm à? à. <laughs> là yà bê lĩnh nè. In hoa plong game, yì ít xài im yì mô nào, ai, kìm chăng game. C, game nè, plong game nè. In plong game nè, bây giờ, bây giờ, bây lòng nè, giờ, bây giờ, bây ให้ลงจนะอแอดอยู่ดีเบอร์ออนะฮะมากรรมชาร์ตอ่าเปลี่ยนใส่สีตอนเช้าเลยโอ้โหกระเป๋าเลยนะกุญแจกล่องนะอือเดี๋ยวจะเปลี่ยนหายนะอย่าเปลาอยไล่ไหนอย่ากปลนะ่อยไล่อยู่บนกระเป๋าด้วยฮะโอ้จะ,อะไอติมใช้เลยฮนะตอนนี้ใช้หมดตึ๊ดตาเลยนะนี่ฉีดเราเสียได้ทีมได้โดทีมเราเราเสียได้โดทีมใช่ไหมจาลานะ สีนงลาราอย่งทีสหายเกินออีเปนอยของมึงกาเชมต่อดาราเราเ่ยเป็นอยู่ของมึงกาเชมต่ออะไรกันดาราเราฮะล็อกแสนก็บเนี่ยอแสกรางวัลยอดเียยสดนะฮะเของมึงกาเชมต่ออะไรเกินดาราเราเนี่ยแชมเปี้ยนนะฮะแชมเปี้ย t m o t e m a a เยอะเาะ

ตุนโนที่ตุนโนน่ยเอตุนโนนะฮะเอะอจะต้อตอามาเอากันมาะทาเนยฮะใจเย็นๆก่อนนะ,ะใจเย็นๆก่อนนะฮือเปิดกันประทาา้าออไปมานะ โอ้โหเชียเตี้ยนะบล็อกจหยลิงเต็มเต็มย้ำกูมีกรัมพูชานะโอ้โหเกมนอะจังเตี้ยสุดช้าสุดโซนเกมเนี้ยฮะจริงจังช็อตเปล่าเลยนะเกมนอนจริงจังเฮงเลยนะเอ็นดูดีกูโนร์ตีเข็ดลงลงไฟฟ้านั่นเองนะฮะโอ้ชิวต้องกูกัมพูชานเลยฮะโอ้โหล้อจอยลิงเต็มเต็มนะเกมนอนจิงจังะเตี้ยนะยรอ มือสมัยของกูใหม่มามือสมัยมืสมอสนด์น่ะของกูไม่มามือสมัยเลยมือสมัยเ้อสมัยยดีเราสพนองฮะบวดีเจน้รพนองฮะนาทำดีเจฮะดีเจโอ้โหเริเป้้ฮะ เอาล็อกเจ้าหีเล่นเต็มเต็มจะต้องมาทำปัทายเตี้ยโอ้เี่ยอ่าเที่ยย่าจริงจังเตี้ยๆอย่างเดียวเอาฮะเจมเอ็มมทำปัทายเลยตรปกี่หอดูดาวนั่นเองฮะเจีมดาวไปเล่นเอ็นจีเอ็นจีแล่งอะเจมดเจ๊นั่นเองนะ

Long khổ đúng kích thước em thím. đúng kích thước em thương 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 lâu thương em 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 thương nó thương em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  thương giờ thương em thương em thương em thương ใจดาเกินเอาะชิม uh, ุตเาอยู่ลมหดสี่แล้วฮะยอดนะฮอ่าบือเบล้งเดียวอย่างนี้แอะน่าสวยเะฮพอได้กดมายังเล็กทีจ้องนอยเฉยยังแกงแงเท่อ่ามปอนสวย เดี๋ยวไปยึดกันคือลิ้นปลูกระดีลดปลูกระดมาแล้วแคนดีเอลเพื่อถามว่าเป็นหัวแคนจะเห็ดอะไรโอ้ยให้อันนี้ดูสิเป็นหัวแคนจะเห็นอะไรนะฮอเป็นหัวแคนอ่าจิตตาว่าจะอะไมั้งตอนนี้กดสามนะหัวแคนย่างกูทั้งแคนใส่หนึ่งยนโค

โดนต้องทางาวเลยฮะมิสเตอส่วนที่เจาะนะฮเอา m ฮะเหาหนึ่งจอโอเคนช่ฮะอ้าวจีมเหาหนึ่งกูะตดดาวหลเชยนะอืมิสเตอร์วองมิสเตอร์วองนะฮะโดนต้องทาาาวปเต้นะฮะโดนเนโดนดัโดนตต่อเียงยาวฮะเทนเบิร์ดจเดินเขีนงานที้ชวออกไปเลยนะโอ้เหาหนึ่งดีเจฮะกำลังจะเดินเขงงานออกไปฮะ

มโอ้มดที่ปเลยทีเดียวเลยเอาฮะถามซ้ำๆนะโอ้ยน้องเียมันดอี๋นะเก็บแช oh, yup. ูรอเลยทีเดียวนะฮะโอ้ยเก็บมึงตื่วจัดไปอีกรออหยเก็บเยอจีเลยหยอกเคอจีก็จเช็คเขียล็อไหลฮะเยวจีโอ้ยชิวาน từ kê tu bự go ee ý hang hẹn hai hả chim dùng ee, chim bưu ee hả, dùng vong hai mặt ý lấy vòng đô hả bữa ô chim nhau, lấy vòng đồ đi thế ok hả ok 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 ok

<laughs> MCT lộc xa rồi thì mới tiệt lấy vòng rong cần cào thế đẹp vòng sao nữa hả? Cú chỉ chọc nó khép bị mang kĩ lại giờ làm nó khép sao phi lại hả? no thôi, vùng no là vùng chọc bắn cả nè bao lì hai, này hai, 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 là hai, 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 là hai, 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 nhớ ta đi chơi nhớ là có tiền là đi chơi nhất tốt là chim cứ là cũng nhớ là tốt là kia em hả nhất à, thì... là sắp bị nọ nhớ là buồn đã mà sao cho nhớ chơi nó hả nhớ chơi sắp rồi còn ý ha oh, oh. ชบพีดเลยนะโอ้สถานการ์นโนนะเกมนอรเอาจิงเลยจริงจังที่เตี้ยเลยนะเกมนจะต้องมีกับประชารลีนะฮะเอ็ดยูดีนะโอ้ทีมตัวเราทีมจริงจังกังเกลีะเกมพิกลาวนะเกมตับเซนเลยนะฮะมันอจัดการที่นอนเละกเตียย้ลกตียมงะไเขาอล่เขาสิอเขาเอดีตัวเสียชีวิตไป เจ้าเสียชีวิตเดียวะนี่เนาะเสีย ah, ช <mor MEL Thanks> mm ีว hmm. ิตนี่เนาะเสียชีวิตเนาะกูปอเสียชีวิตื่องเกาหลีฮะปอ่่ะมดปอเดียวเสียชีวิตมาเอาปะตตัวฮะเดวีปอแล้วเดวีง่ายต่อไดส้ตสองนแดงนะชัอย่นีะอรถทอดูเอะอคาเนี่ยคาเกานะเอแกมแล้วฮะซักวโดน

อยู่ดีดกเก็บเรล่านึงสู้ออกมาแล้นะฮะเรล่านึงตัวโดนเก็บงานออกไปเลยทีเดียวนะครัป่าวนะเอ็ดอูดีนะลองเก็บงานเออเออเอ็เอ็ดจเปิดสู้ๆอ้าวเอ็ดเอ็ดจเปิดสู้ๆนะฮะอ้าวโดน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 เอาวะป่าวเปล่าวะป่าวเปล่าเลยแฮปปี้ลิมคาร่าเดอะวีอานีจ้าน่า ยจะลงมาเออปปิดฝมุกชิตเจ้าเท่านั้นเฮ้ยเฮ้ยปวดอู้นะนะปวดหัวนะอุ้ยอ้ยแฮปปี้ช็อกาล่างนะอ้าวชิมบุตรเตีชิมยอดดอุชชันเหนือนอนนะใช่ใช่วงจอบแล้วคนโอ้โหวงจบเลยนอนเหรอฮะโอ้ม่ดนวงจอบตาสารกึ่งกาวนะฮะ MCT ยอดดอกพุชชันฮะ MCT ก็จะได้วงคอมเมเนะฮะจะต้องมีกัมพูชานี่ game đâu nhưng game sai là những lấy tiền nhau lấy tiền mua ấy đâu em để chụp nó này lấy tiền rung rong đấy em à cậu có xỉa gì biết bài lấy tiền điều đó chỗ này là nó chỗ này Chìm bậc cao đó à ơi đom đóm tôi là đóm cao ấy ô chỉ ta mình vô lấy tiền down đau lên sao cần hay ดาวนะเพื này, ่อนดาวถูกมือรายนะเออไเด็วอนีนะถูกรายะเออไอยูดิเก็บดาไลตู้ออะไรที่น่เอเมซีล้างฟองจะกู้ช่วสมุกประธานตัวตรงนี่เลยเออดาราเจลฮะับคนดันต้มโอดนัดนตนน้อไวาเก็บานไรหรออคิวฮะ Lập tức tối là đó lập tức tối là đa. A duy nhất ở nó châu là đa. Lập tức là đa. Lập tức là Lập tức là đa. Lập tức mùi đa. Lập tức là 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 đa. Lập tức นอนนะเอเจดีฮะเปไลบุญญาอะชินไนะฮะเอ็ฮะโอ้โหเอฟไอซีวิตไปใช่ไหมฮะเอ็มซีทีฮะใชล่ฟองเลยฮะอยู่จะต้องทอลงงไอวเอ็นะต้อดันคิดันเจมโมลเลยฮะะนนนะโรงเรียนนะวงจบโรงเรียนเลยนะฮะโอ้ย Bắn càng nó lần lượt, yêu bắn hết rồi sâu, tất cả những cái Nếu qt, đấy mươi bốn qt, tất cả những cái lợi qt, hai mươi bốn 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 qt, Anh ออกบาตัวยังไง,ง,งเตัวใ่วะเอเจดีได้เดินเกมแมนออกไปแล้วฮะสิ <c oughs> ทธิ์เสี่ออวเลยนะฮะเอาเลยดาวอีเล่งไปเลยทีเดียวเลยอ้าวเอาเอเจดีแฮปปี้นะฮะเอเจดีฮะเดินเกมแมนออกไปหมดดีไปเลยทีเดียว,วนะฮะไอ้โนนะเอวมลยู่เอ็มนะนะเอมวเอเอมสนับเลยนะฮะ